続ける。止まらないスピードで想いが溢れてく。負けたくはない。誰よりも輝いていたい。星が見えない日も光はある、きっと信じること。願い未来へあの空で会えるから。
สวัสดีครับ เออขอต้อนรับเข้าสู่รายการ gamerpilot อ่าและนี่ก็คือตอนแรกของเรา เราจะมาอยู่กับโปรแกรมจำลอง อืม ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าเกม เกมแนว Simulator กับ Falcon กันนะครับ เออ เดี๋ยวเราไปดูพื้นฐานเบื้องต้นของเกมนี้กันเลย มาทำความเข้าใจในห้องนักบินครับ โดยห้องนักบินเราจะแบ่งเป็นคอนโซลดังนี้นะครับ จะได้อธิบายง่ายๆ ไปที่คอนโซล A ก่อนเลย โดยเราจะต้อง test ระบบตามนี้นะครับ Test Configuration Test Flap Configuration Time Configuration Full Configuration แล้วก็ ไอ เอส เอส Configuration Manual Test Configuration อ่านยาก Extreme Light Configuration นะครับ โดยทำตามวิดีโอดังต่อไปนี้ครับ ต่อมาก็มาทางด้านคอนโซล C กันเลยดีกว่า โดยการเซตระบบของคอนโซล B มีดังนี้ มี Full Configuration เอ ยู เอ็กซ์ Community Configuration External Light Configuration อี พี ยู Configuration Exit Configuration Engine and Brake Start Configuration อี ซี เอ็ม Configuration เอ วี ที อาร์ Configuration Voice Com Configuration โดยทำการเซตระบบตามวิดีโอดังต่อไปนี้มากันที่คอนโซล C กันดีกว่า คอนโซล C นี่ส่วนใหญ่จะเป็นระบบเกี่ยวกับการหลีกภัย การเตือนภัย ระบบป้องกันตัวเองนะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วย
E W S configuration, ground management, air brake status, seat ejection control arms, M P O, switch, debrief, map.
โดยทำการเซตระบบแบบมาตรฐานได้ดังวิดีโอนี้ ลงมาทางด้าน D กันเลยดีกว่า D นี่จะไม่มีอะไรมาก เมื่อมองมาข้างหน้าแล้วก้มลงมา ก็จะเห็น ไอ ซี พี and วี วี ดี ที ดับเบิลยู เอส Configuration เอ อาร์ เอ็ม Weapon Control Autopilot Configuration Master Caution Light Left and Right Warning Light Full Follow O Nozzle อาร์ พี เอ็ม Detection ก็คือเป็นคล้ายๆพวกระบบนำวิถี การประมวลความสูง อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก มากันที่มุม E กันบ้างกันดีกว่า โดยคอนโซล E นั้น ก็จะเป็นพวก Flight Installation Navigation Configuration Full Start and Secondary Configuration อ่า โดยส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ใช้ไฟฟ้า เวลาเครื่องยนต์เราดับ หรือไฟฟ้าในเครื่องเราดับนี่ เราก็ใช้พวกนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ ซึ่งสำคัญมากเลยต่อการบินนะครับ โอเค มากันที่มุมมองของ Console S ครับ มุมมอง Console S ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ อ่า จะมี เอฟ ที ไอ ที หรือพวกแบบ พี ที ยู Power แล้วก็ Origin Supply Compress Clock ก็ ที เอฟ แอล Pilot Police แล้วก็ Control Light Plan ก็ T Info นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่คู่มืออะไรประมาณนั้น ก็แทบจะไม่ได้ใช้เลย มากันที่ตัวสำคัญมั่งดีกว่า สำหรับ ฮัท มุมมอง G หรือ Console G ซึ่งจะมี Hard Point เอฟ ซี อาร์ Radar Control อ่า แล้วก็ เอ ยู ดี Configuration Internal Light Configuration L Control Configuration อ่า ซึ่งการปรับระบบพวกนี้ครับสำคัญมาก เพราะหลายคนบอก เฮ้ย ทำไมหน้าจอ เอช ยู ดี มันไม่ขึ้นนะฮะ ก็การปรับตรงนี้แหละครับ ที่สำคัญที่สุด ก็เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอการปรับแบบมาตรฐานกันเลยดีกว่า และแล้วก็มาที่มุมมอง H เลยดีกว่า ซึ่งมุมมอง H นี่ไม่ใช่มุมมองของพวกอนิเมะ สิบแปดบวกไม่ใช่นะครับ อ่า มุมมอง H นี่ประกอบไปด้วย
Avionics power, anti-ice control, oxygen regulator control.
อ่า แล้วก็เราก็แนะนำเรื่องคอนโซลระบบต่างๆที่อยู่ภายในเครื่องกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอการแลมแบบเต็มๆกันเลยดีกว่า
負けたくはない。誰よりも輝いていたい。星が見えない日も光はあるきっと信じること。願い未来へあの空で会えるから。